ครูแสนชัยเดินเข้าหาแล้วอื้อดูครับผมขวาแล้วซ้ายครับแล้วนี่ฮะกระโดดเตะมาแต่ว่าชนจับขาแล้วเกี่ยวล้มลงไปครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันก่อนฮะแอดมินทีมีคนส่งคลิปนี้มาให้ครับผมรถถังปะทะกอมบ้าครับอ่าเป็นนักชกชาวต่างชาตินะครับผมที่ต้องเรียกว่าเดินลุยเดินชนกันนะฮะจนสามารถทำให้รถถังเนี่ยถอยได้เลยทีเดียวครับจนสุดท้ายเนี่ยเสมอกันไปนะฮะโอ้โหต่อยกันมันมากๆนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าอยากเห็นนักชกไทยที่สามารถเอาชนะกอมบ้าได้ครับวันนี้แอดมินทีจัดให้ครับผมนี่คือครูแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับตอนนั้นเนี่ยอายุ สามสิบหก ปีนะครับผมอ่าต่อยในไฟนี้เนี่ยต่อน้ำหนักให้กอมบ้า หนึ่งกิโลครับผม หกสิบห้า กับ หกสิบหก นะครับนักชกจากแอฟริกาใต้นะครับผมเน็กโดกอมบ้าครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับผมว่าไฟนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับ ก่อนการรับชมการแข่งขันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ ยกที่หนึ่งจะเป็นยังไงเป็นการแข่งขันมวยคาดเชือกนะครับผมในกติกาของไทยไฟท์ครับแตะมือกันแล้วฮะเดินลุกเข้าหานะครับผมโดนเตะขาไปก่อนครับ ทางของเน็กโดกอมบ้านะฮะนี่นักชกที่มาอยู่ในไทยนานดูครับผมแข้งขวาสูงขึ้นไปครับผมทางครูแสนชัย เดินลุกเข้าหานะครับโดนเตะเจาะยางมาเหมือนกันนะพับในมาแล้วก็ถีบสกัดไว้ ออกอาวุธได้ดีนะครับผมสำหรับเน็กโดกอมบ้านี่ฮะดึงหลบแล้วแข้งขวาหน้าครับ หวดซ้ายสูงขึ้นไปครับ แล้วถีบหน้าไปแบบนี้ฮะบาทาลูกพักไปแต่ว่าโดนเตะขึ้นมาเหมือนกัน ต่อยมาเยอะนะครับผมเจ็ดสิบไฟท์สำหรับชาวต่างชาติถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนี่ฮะอุ้ยพุ่งเข้าไปปัดหมัดซ้ายครับแล้วนี่โอ้โหสเต็ปหลอกนะฮะแล้วก็โดนมาสับขาครับโอ้โห กะสับลงบนหัวของทางกอมบ้าเลยนะครับ เข้าใส่ครับผมครูแสนชัยนะครับผมตอนนั้นวัยสามสิบหกแต่ดูครับผมความฟิตแล้วก็อาวุธนะครับ ว่องไวนะฮะเดินเข้าหาแล้วโอ้โหปัดไปจะฟันศอกครับจังหวะเมื่อกี้ปัดแขนลงด้วยครับจะฟันศอกแต่ว่าไม่โดนฮะกอมบ้าหลบได้นะครับ ครูแสนชัยเดินเข้าหาแล้วอื้อดูครับผมขวาแล้วซ้ายครับแล้วนี่ฮะกระโดดเตะมาแต่ว่าชนจับขาแล้วเกี่ยวล้มลงไปครับโอ้กอมบ้านี่กระโดดสลับขาเตะนะครับแต่ว่าเจอครูแสนชัยเกี่ยวขาแล้วก็เตะกวาดล้มครับ เนี่ยวันนี้หน้าไม่ยิ้มนะครับผมตั้งอกตั้งใจครับถีบสกัดมา ลุกเข้าใส่ครับที่เห็นนะครับผมน่าจะดูว่าคู่ชกก็ไม่ธรรมดาครับเจาะยางพับนอกมาแล้วหวดซ้ายไปครับผมจับขาไว้เตะขามาสองทีครับ ปล่อยออกไปครับยังไม่เห็นจังหวะจะเข้าทำนะเตะขาแล้วก็ เตะจับไว้แล้วก็เตะขายังไม่มีโอกาสที่จะลุกเข้าใส่ครูแสนชัยครับดึงหลบไว้ก่อนนะฮะ กรรมการก็เร่งให้ชกนะครับครูแสนชัยเดินเข้าไปหมัดซ้ายอีกแล้วครับอืมกรรมการแยกออกมาฮะ ไม่เน้นให้ตีเข่าเยอะครับผมสำหรับไทยไฟท์ครับต่อยแค่สามยกเดินมาถีบหน้าหืมดูฮะจังหวะถีบนี่รุนแรงรวดเร็วครับเดินมาจะเกี่ยวขาครับอุ้ยโดนนิ้วครับผมจิ้มตาเข้าไปนะครับคือจังหวะเมื่อกี้เนี่ยแกบุกเข้ามาแล้วพอดีมือของครูแสนชัยเนี่ยป้องกันไว้นะครับคือไม่ได้แบบไม่ได้เป็นจะโจมตีอ่ะพอดีว่าแค่ยกขึ้นมานะครับมันก็เลยมีทิวทิ่มตานิดนึงเนื่องว่าใช้หมัดเป็นแบบคาดเชือกแล้วก็ สวมนวมนะครับผม อ่าก็มีบอกว่าโดนทั้งคู่นะครับผมไม่เป็นไรฮะ แบบนี้ฮะมันอาจจะมีโดนกันบ้างครับหมัดไม่ได้เต็มนะครับผม เตะเจาะยางไหมครับเนี่ยฮะในของไทยไฟท์คาดเชือกนะครับผมข้างในจะใส่เอ่อโกฟเอาไว้นะครับเหมือนโกฟ เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะ ดูฮะโอ้โห เตะไปเกี่ยวขาไว้ได้ครับผมเตะมาแต่ว่าเจอครูแสนชัยเนี่ยใช้แข้งนะครับผมดันจนล้มครับ หมดยกที่หนึ่งครับโอ้ยสู้กันได้สนุกเลยนะครับผมมาต่อกันในยกที่สองเลยฮะ เดินลุกเข้าใส่ครับผมครูแสนชัยครับ หวดซ้ายไปอีกทีนึงเอาละฮะอืมดึงซ้ายกลับมาเหมือนกันแต่ว่าครูแสนชัยหลบได้ครับทิ่มหมัดมาแล้วอุ้ย เจาะยางเกี่ยวล้มลงไปเลยครับเนี่ยฮะเห็นกวาดลานฮะโดดถีบมาครับโอ้โห สไตล์การชกนี่คล้ายๆกันเลยครับเตะขาไปสองทีครับพับใน หมัดซ้ายเข้าอีกแล้วครับโอ้โหหมัดซ้ายของครูแสนชัยนี่ออกได้ดีนะครับผมปัดปุ๊บแล้วก็หมัดซ้ายตามมาเลยนะฮะ หวดขวาไปครับอืมแข้งหน้านะครับ โอ้ขวาหน้าออกอาวุธได้ดีแล้วนี่ฮะโอ้โหอีกแล้วครับผมแล้วฟันศอกตามไปครับโอ้จะเห็นเลยนะครับผมปัดซ้ายครับเข้าหาแล้วขวาครับอืมเนี่ยเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง หวดขวาคืนมาเหมือนกันครับอืมสลับเหลี่ยมแล้วนะครับผมสลับเนโดกอมบ้าครับ สลับมาเป็นโอ้เนี่ยเป็นมวยได้สองเหลี่ยมครับเตะไปครับอืมนี่ฮะเตะแล้วก็ชักไวนะครับนี่ครับหมัดอืมคือลองดูนะครับผมจังหวะของครูแสนชัยเนี่ยเวลาจะออกหมัดซ้ายนะครับผมจะปัดขวาก่อนแล้วค่อยออกซ้ายนะครับเปิดการ์ดออกเลยนะฮะนี่ฮะเตะขามาฮะแล้วหวดขวาสูงขึ้นไปโอ้โหเกือบโดนก้านคอครับนี่ฮะโอ้ยนี่ครับจังหวะนี้โอ้โหเตะขามาแต่ว่าโดนปัดแล้วก็หมัดซ้ายเข้าไปเต็มๆครับโอ้โหว่องไวมากนะฮะเมื่อกี้จังหวะโอ้โหเตะขามาพอดีครับแต่ว่าเจอโอ้ความแม่นของทางครูแสนชัยครับเดี๋ยวเราดูภาพช้ากันครับนี่ฮะหมัดขู่ดูครับดึงขวาออกปุ๊บหมัดซ้ายตามเข้าไปครับผมโดนเต็มๆเลยนะฮะนี่ฮะและกำลังที่จะเตะขาครูแสนชัยด้วยนะครับ โอ้โหเนโดกอมบ้าครับโดนลูกนี้เข้าไปครับปัดออกปุ๊บหมัดตามมาเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเลยครับผมสำหรับทางของเนโดกอมบ้าครับครูแสนชัยเอาชนะไปได้ในยกที่สองนะฮะโอ้โหคนนี้นี่ขนาดรถถังยังเอาไม่ลงนะครับผมแต่ว่าครูแสนชัยนี่คว้าชัยไปได้ด้วยหมัดซ้ายครับยกที่สองครับความแม่นนี่สุดยอดจริงๆนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดแชร์ให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยครับไว้เดี๋ยวแอดมินทีจะหาคลิปมวยมันมาแบบนี้มาให้รับชมกันทุกวันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ